พุทธาจะแซงพุทธา
จะแซง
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 พุทธา นิ่งแล้ว รอสัญญาณครับ
นี่
นิ่งแล้วท่ามกลาง บรรยากาศกำลังโพเพโพเพ เรือคู่นี้ไม่มีคำว่า จะทำให้แฟนเรือผิดหวังครับ
เอาเลยไปชักไปทางรอบสิ่งที่เลยดูใช่ไหมลองน้ำแดงลองแดงทีมงานสีเฉลิมชัยชุดทีมงานเฉพาะสองครับขึ้นมาโดนทีมงานตุ๊กพีเล็กตุ๊กเพบวกหลุมโจดูใช่ไหมทีมงานไม่ธรรมดาในนามว่าพรหลวงปู่พุทธาเทพแรกของสนามนี้จะสามารถทำให้ทีมงานสิงห์เฉลิมชัยได้หรือไม่เริ่มตอนนี้มองตามสายตาทีมงานสิงห์เฉลิมชัยลูกแรกไฟแรงแสงขึ้นมาแล้วจ้า
แส งขึ้นมาแล้วในนามสิงห์เอ๋ยสิงห์เฉลิมชัยจากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมถือว่าเป็นเรือแข่งของจังหวัดนครพนมของเราวันนี้มาเจอเรือดังเรือดีเรือดังเรือดีเรือแชมป์แรกเหมือนกันแชมป์แรกของสนามสนามแรกครั้งที่หนึ่งในนามของพอเอ๋ยพอหลวงปู่พุทธาพอหลวงปู่พุทธาวันนี้ไม่ท้อไม่แพ้ไม่ยอมไม่ถอยสู้เต็มซัดเต็มเหวี่ยงแน่นอ
เอาละครับผ่านไประยะทาง200
น
เมตรสุดท้ายเรืออีก1 เมตรดูใช่ไหมล่องน้ำแดงล่องแดงทีมงานสิงห์เฉลิมชัยไปแรงแซงดีใช่ไหมขอบคุณทีมงานเฉพาะสนามจากสปป.ลาวดูใช่ไหมทีมงานผลกุมรักจะสามารถทำอะไรสิงห์เฉลิมชัยได้ไหมตรงนี้สิงห์เฉลิมชัยไปแรงแซงมาดูว่าพุทธาจะแซงพุทธา
จะแซง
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 พุทธา
จะแซง้
โอ ยเข้า
เส้นชัย
เส้นชัยขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
กรรมการตัดสินไม่รอช้า ตัดสินในเรือล่องน้ำ แดง สิงห์ เฉลิมชัย เป็นผู้ชนะ
ครับสิงห์เฉลิมชัยก็เรือ น
ครับเชิญครับเชิญครับลงเลยครับ
อนที่ธาตุพนมจะด้วยคืนนี้